ชัดไหมสวัสดีค่ะชัดไหมเนี่ยมันเหมือนมันไม่ชัดเลยขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึง <laughs> เหมือนกล้องมันไปโดนอะไรมา ลูกชายเต้นจะให้ดูลูกชายทุกคนเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการออกกำลังกายนะคะเพราะเมื่อวานก็หยุดไปเมื่อวานเว้นแมงกะไซไปรับลูก
แล้วกินเป๊ปซี่แล้วกินปีกไก่ทอดแล้วกินผัก
ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเอวมาแล้วพุงย้วยย้วยมาแล้วทุกคน พุงมาแล้วนะคะ ทีนี้อ้าวคุณแม่ลืมเอาไอ้นี่มากรรไกรไข่ผ้าไหม
เนาะ
ไข่1ใบ2 บาท 50นะคะทุกคน
ของ นี้
ทานข้าวเย็นกันหรือยังเอ่ย
ยัง
พี่กินข้าวอิ่มยังลูก
อิ่มแล้วแต่ว่ามันก็ยังเหลือเยอะอยู่
อิ่ม เหรอเอาชามไปวางเก็บไว้หรือยัง
ยัง
เอาไปเก็บไว้ตรงโต๊ะกินข้าวตรงนั้นห้องน้ำ
ครับ
เดี๋ยวเข้ามาหาแม่ใหม่ นะคะทุกคนกินข้าวเย็นกันหรือยังสำหรับปุ้ยยังไม่ได้กินนะสำหรับปุ้ยยังไม่ได้กินนะคะมาออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยไปกินนะคะทุกคนมาออกกำลังกายก่อนไม่ได้ออกกำลังกายเมื่อวานไม่ได้ออกกำลังกายเมื่อวานแว้น ไปรับลูกมานะคะกลับบ้านก็ดึกแล้วก็มาไลฟ์สดนิดนึงแล้วก็พาลูกไปกินข้าวนะคะ หน้าสดมากปากไม่ทาแป้งไม่ทาเก็บแล้วเหรอลูก
ใช่
น้ำหยดก่อนออกกำลังกายจะได้มีแรงในการออกกำลังกาย อึดมากขึ้นนะคะ30 นาทีเปิดเพลงรอแล้วเปิดท่าเต้นรอแล้วนะคะทุกคน ปุ้ยไม่เน้น planking <laughs> เน้นเต้นนะคะชอบเต้นนะคะ ทุกคนปุ้ยจะเน้นเต้นนะ ทุกคนเรามีเรื่องจะเมาส์มีเรื่องจะบอกนะคะ แม่ แม่ปุ้ยนะคะเป็นโรคกระดูกเสื่อม ปวดหัวเข่าแล้วแม่ปุ้ยตัวใหญ่มากแม่ปุ้ยตัวอย่างนี้เลยตัวใหญ่มากแล้วเวลาเขาจะลุก
ใหญ่มาก
เวลาเขาจะลุกเขาจะเดินแบบ คนแก่ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วเขาปวดขาเขาเดินแบบ อย่างเงี้ยโยกโยกอย่างเงี้ยเขาจะโยกซ้ายทีขวาทีนะคะ
ๆยกซ้ายยกขวา
เราเห็นเราก็สงสารเนาะเราก็แบบ เอ๊ะ คือแม่เขาชอบกินยาอะไรนะแก้ปวดกระดูกอะน็อกซ่าใช่ไหม แม่ต้องกินน็อกซ่าแม่ถึงจะหายปวดกระดูกนะคะทีนี้ มันก็เป็นยาแรงอะเนาะ ตอนนั้นยังไม่เจอโบต้าพีไงคะเราก็สงสารแม่ก็จะบ่นทุกวันเลยว่าปวดแขนปวดแขนไอ้ปวดขาปวดหัวเข่าแม่เขาต้องคอยเอาขากระแทกหัวเข่าให้มันดังก๊อกอะแม่ถึงจะหายอะ ตอนนี้แม่เจอโบต้าพีนะคะทุกคน แม่เจอโบต้าพีไปแล้วแม่แบบ เมื่อเช้าบอกว่าแม่มีความสุขมากแม่ไม่ค่อยปวดขาแล้วนะคะ แม่ไม่ค่อยปวดขาแล้วแม่เขาดีขึ้นมากๆจากการที่เขากินโบต้าพีไป 4 ซอง 4 ซองนะคะแม่กินโบต้าพีไป4 ซองแม่หายปวดเข่าแล้วนะคะทุกคนซึ่งเราเป็นลูกเราก็ปลื้มปลื้มปลื้มมากนะคะ วันนี้เห็นไหมได้ใส่ชุดออกกำลังกายแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีน้องเปิ้ลสวัสดีคุณโจสวัสดีค่ะ
มีคนดู6 ล้านคน
มีคนดู6 ล้านคนนะวันนี้ได้ใส่ชุดออกกำลังกายแล้วนะคะเพราะว่ากำลังจะไลฟ์เลยค่ะหรือ <laughs> แต่ถ้าพี่พรไลฟ์หนูยังไม่ได้ไปเมาส์หน้าเม้นนะคะ <laughs> ถ้าพี่พรไลฟ์เดี๋ยวหนู เปิดมาเจอปี <laughs> หนูก็กำลังจะออกกำลังกายแต่ว่าขอโดบก่อนนะคะเพิ่มพลังนะคะ เมื่อกี้พี่จอร์จพี่ก็ไม่ได้ เรานัดกันใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้พี่จอร์จเขาจะไปเล่นดนตรีใช่ไหมเราดูปีก่อนขอบพระคุณมากค่ะ
ได้แล้ว
<laughs> รอดูหนูก่อนเมื่อกี้พี่จอร์จเขาแบบเขาเมื่อคืนเขานอนดึกนะพี่จะโดบเลยค่ะ
ใช่
โดบเลยค่ะพี่พร โอ้ยเนี่ย ทุกคนมันมีกาแฟอยู่ในเนี้ยมันจะมีผงกาแฟอยู่ในเนี้ยแล้วก็ชอบจิ้มดูดอ่ะมันอร่อยอ่ะ
แล้วก็เอาลิ้นไปเลียบเรา
มันอร่อยมันไม่ขม
ใช่ ใช่แน่นอนใช่อร่อย
กินปะ
กิน
<laughs> กิน ลูกชายก็กินเนี่ยเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะมันอร่อย ข้าว2 จานไปแล้วหนูยังไม่ได้กินเลยค่ะหนูก็จะโดบไอ้นี่ก่อนโดบไอ้นี่ก่อนแล้วออกกำลังกายแล้วมันก็จะหิวแล้วค่อยไปกินค่ะมีปลาอยู่2
งอม
ตัวนะคะ มีต้มยำปลาทูอยู่แล้วก็ปลานิลทอดนะคะ หอมมาก นะคะก็จะออกกำลังกายเมื่อกี้น้องพิมพ์ก็ชอบเนาะอร่อยมันอร่อยจริงๆค่ะ
คนดู 700 ล้านคน
เมาเมื่อกี้ หลายรอบแล้วเมื่อกี้หลายรอบแล้ว คนดู7 ล้านคนว้าว
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้คือพี่จอร์ดอ่ะเขาเมื่อคืนเขานอนดึกนะเขากลับมาตี 2
ใช่ดึกมาก
แล้วเขาก็ ตื่นเช้าไปทำงานวันนี้อีกทั้งวันเมื่อกี้ก็จะไปเล่นดนตรีนะวันนี้
น่าจะง่วงน่าดู
ไปเล่นดนตรีนะคะที่ด่านช้างจัดบ้านค่ะ
ดานเชิญ
เลิศ ไปเล่นดนตรีที่ด่านช้างนะคะผมยาวแล้วไปเล่นดนตรีที่ด่านช้างเขาก็แบบว่า โอ้โหมีแต่แบบของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพี่พรค่ะ หนูซื้อมาหนูอะ เป็นไอ้นี่แม่บ้านแกะ แกงแกะ หนูอะซื้อแกงแกะตลอดหมดแล้ว <laughs> กินแกงแกะตลอดสวัสดีค่ะน้องเดือนน้องเดือนเป็นยังไงบ้างบ้านน้องเดือนน้ำท่วมไหมคะ
ไม่น้ำท่วมนะ
บ้านน้องเดือนน้ำท่วมไหมคะต้อนรับปีใหม่
ว้าว
ใช่ใช่เนาะจัดบ้านต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมคะ แกะซองใหม่นะคะทุกคนผิวดีสุขภาพดีนะคะหุ่นลีนนะคะเรามาปั้นหุ่นก่อนปีใหม่กัน เนี่ย จะปั้นได้สักกี่วันนี่เดี๋ยว เพราะว่ามันจะแบบมันจะต้องมีเหตุให้แบบว่าไม่ได้ปั้นน่ะกินขนมจีนค่ะวันนี้เนาะ แกะไม่ออก <laughs> เป็นอะไรที่แบบแพ็คหนาแน่นมากแล้วก็แกะไม่ออกนะคะแกะซองใหม่นะคะทุกคนกินจริงกินเห็นผลจริงนะคะเมื่อกี้ ฟังคอนเทนต์ที่พี่ฝนพูดเนาะ ฟังคอนเทนต์ที่พี่ฝนพูดนะคะก็น้องตองได้ขึ้นหัวข้อมาว่า <laughs> ไลฟ์จบแล้วเหรอคะพี่ฝน ขออนุญาตพูดถึง ก้นมาแล้ว ฮะมีไหม <laughs> เอาแกนชอบให้พี่เต้นอย่างเงี้ย นะคะทุกคนทีนี้เมื่อกี้พี่ฝนพูดถึงเรื่องคอนเทนต์ว่า คุณเข้ามาในแบรนด์นี้ได้ยังไงนะคะไม่ท่วมค่ะ อ๋อ จบค่ะอยู่ค่ะ <laughs> โอ้นะคะน้องก็ พอดีเลี้ยงพอดีพี่จอยเขาไปเล่นดนตรีไงก็เลยรีบมาไอ้นี่ รีบมาไลฟ์สดแล้วก็รีบแบบเอาลูกนอนเพราะว่ามันต้องสวดมนต์ต้องซักผ้าต้องอะไรอีกนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอนุขอออกจากพี่ฝนไลฟ์สดมานิดนึง
ใช่
แล้วทีนี้ พูดถึงไหนล่ะอ๋อพูด
ไม่จบ
ถึงพี่จอร์จเขานอนดึกนอนน้อยเมื่อกี้เขาต้องไปเล่นดนตรีต้องขับรถไปอีกก็เลยให้โบต้าพีไป1 เม็ด กินไป1 เม็ดไปดีดกีตาร์ให้แบบดีดอยู่บนเวทีแหละเด้งดึงดึงอยู่บนเวทีอะนะคะคืนนี้ ช่วยด้วยมีคนขโมยกินกาแฟ1 อัตรา เห็นไหมปลอดภัยไหมลูกกินได้นะคะลูกกินได้นะ
อยากขโมย
นะคะแกะไม่ออกค่ะจากที่ปิดแล้วแกะไม่ออกเมื่อกี้แกะไม่ออกเพราะมันปิดอยู่ นี่แกะไม่ออกนะคะ เนี่ยเห็นไหม ทำดีเกินแกะไม่ออก ทุกคนทีนี้อันเนี้ยกินตอนไหนก็ได้นะคะกินตอนไหนก็ได้นะแต่ ตัวนี้กับ S Plus Coffee นะคะ จะกินก่อนกินข้าวนะคะกินก่อนกินข้าวแล้วก็กินก่อนออกกำลังกายครึ่งแก้ว ครึ่งแก้ว
อร่อย
มีคนขโมยกาแฟครึ่งแก้ว เดี๋ยวจับลูกเต้นด้วยเลยนะคะทุกคน
แม่
กิน
ที่ได้คือผู้ขโมยกาแฟ
นี่คือผลของการไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> เนื้อเหลวเนื้อเหลวค่ะทุกคนไม่ได้ออกกำลังกาย เนื้อเหลวค่ะ ทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ พอพอพอเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา จะหมดแก้วจะหมดแก้วเดี๋ยวเมาลูก
จะเหมา
เมาดูก่อนทีนี้พูดถึงเรื่องของคุณแม่นะคะคุณแม่ มีแต่คนทักคุณแม่ว่าสาวขึ้น สวยขึ้นผอมลงผิวดีขึ้นหน้าใสขึ้น
เย่
เนื่องจากคุณแม่เป็นผู้ที่เป็นส่วนรวมวิจัยของโรคทั้งหลายในโบต้าพี เล่าให้แม่ฟังเมื่อเช้าเล่าให้แม่ฟังแม่ขำใหญ่เลยว่าแม่เป็นสารพัดทุกอย่างที่เขาถามมาแล้วหยุดรวมแม่หมดเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนนอนกรนอะไรเงี้ยปวดขาปวดกระดูกซึ่งเห็นผลชัดเจนเลยที่ว่าเป็น
แม่ เพลงแบกลง
เหรอ
ใช่
เพลงแบกลงก็มานะคะ ทีนี้พูดถึงวกไปวนมาย้อนพูดถึงเรื่องคอนเทนต์นะคะขออนุญาตพูดถึงเรื่องคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวลูกก็ชวนคุยแล้วปุ้ยก็เปลี่ยนเรื่องไปอีกนะ เรื่องคอนเทนต์ที่ว่าเข้ามาในแบรนด์นี้ได้ยังไงเข้ามาในแบรนด์นี้ได้เพราะว่าพี่ฝน CEO ของปุ้ยนะคะพี่ฝน CEO ของปุ้ยพี่ฝนกินตัวนี้มานะคะกินตัวนี้มาแล้วเขาก็จะลงว่าลดแล้วเอวลดตื่นมาเอวลด2 นิ้วเขาก็จะวัดนู่นนี่นั่นอะเราก็บอกกินมั่ง กินมั่ง
No เอามา
ไม่ให้กินไปให้พี่พรกิน ไม่ให้น้องกินเขาก็บอกว่าผอมแล้วผอมแล้วปุ้ยผอมแล้วปุ้ยจะกินทำไมไอเราก็แบบ
นี่ไหน
หนูอะมีพุงหมาน้อยแล้วก็แขนอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเดินอะมันขามันเบียดซึ่งเราไม่ชอบเวลาเดินขาเบียดอะทุกคนผู้หญิงอะ แล้วก็ไม่มีเอว เป็นคนที่ตรงอย่างนี้เลยไม่มีเอวเป็นคนที่ตรงมากๆนะคะ แล้วผู้หญิงอะชอบ ก็คือชอบหุ่นดีอะส่วนเว้าส่วนโค้งอะ แล้วก็มันก็จะมีเนื้อปิ้นๆตรงเนี้ย มีห่วงยางตรงเนี้ยอันนี้แฟนก็จะบอกว่า อากิพี่กีตาร์ดูซิแม่มีห่วงยางอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแซวแล้วเราก็จะจิตตกแหละนะคะพี่ก็ขาเบียดใช่ใช่แล้วหนูก็จะจิตตก ที่หนูเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าแม่ชอบพูดว่าอ้วนหลังใหญ่ขาใหญ่แขนใหญ่หน้าบานคือแม่จะใส่หัวอย่างเงี้ยตลอดใช่ไหมเราก็จิตตกแล้วว่าเราเป็นคนอ้วนเราก็พยายามที่จะอดข้าวไม่กินข้าวเย็นหลังเที่ยงมาเราก็ไม่กินอะไรเลยสรุปแล้วก็ไม่ผอม ไม่ผอมนะคะ ทุกคนอย่าอดอาหารนะเพราะปุ้ยลองทำมาแล้ว โอ้ตาเอาแกนเอากากเพชรติดไว้ทุกคนการอดอาหารไม่ผอมนะเพราะปุ้ยลองมาแล้วแล้วมันก็ไม่ผอม
ใช่
น้ำหนักไม่ลงเลยเราจะไปกินเยอะขึ้นวันรุ่งขึ้นตื่นมากินเลยเพราะว่าเราหิวจากที่เมื่อวานเราอดมาครึ่งวัน
ใช่
นะคะอย่าหาทำกับการอดข้าวเพื่อที่จะผอมนะมันจะเป็นลมด้วยเป็นลมง่ายๆเพราะเราใช้พลังงานเยอะในการทำงานใช้พลังงานในการเลี้ยงลูกทำงานบ้านแล้วเจอแดดเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะเพลียง่าย แล้วคิดดูแล้วเราไปอดอาหารอ่ะมันก็ไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงเราหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงผมอะไรอย่างเงี้ยสารอาหารผมให้เราเนี่ยไม่มีแล้วก็ผิวก็จะแห้งก้านไม่สวยจะดำเหมือนคนโดนของอ่ะผิวจะแห้งไม่สดใส นะคะแล้วทีเนี้ย แทบกราบการพี่ฝนเลยว่าขอเหอะได้โปรดพีทให้น้องได้กินสัก ซองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซองเดียวพอทีนี้ก็มาเจอพี่ฝนกินกาแฟ ถ้าไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยจริง กินเกิน <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะกินเกิน3 มื้อถ้าไม่ดีจริงพี่ฝนไม่เอามาขายนะทุกคนปุ้ยรู้ดีว่าอันไหนที่คือพี่ฝนอ่ะเขาจะลองก่อนถ้ามันไม่ดีไม่เห็นผลพี่ฝนไม่ขาย พี่ฝนไม่ขายและทีเนี้ยกาแฟตัวเนี้ยมันต้องเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าพี่ฝนกินได้พี่ฝนเป็นคนไม่กินกาแฟนะทุกคนพี่ฝนเป็นคนไม่กินกาแฟ
ใช่ เขาไม่กินกาแฟหรอก ยกเว้นพี่
เหรอ
ใช่
ทีนี้ แล้วก็เวลาปุ้ยชงกาแฟ หรือซื้อกาแฟขึ้นรถปุ้ยเองแฟนปุ้ยก็จะเมาจะไม่ชอบกาแฟเขาจะต้องเปิดกระจกนะคะ
แล้วก็อ้วก
แต่ตัวเนี้ย กาแฟ X Plus Coffee เนี่ย ชงกินบนรถได้ลูกกินได้นะคะ ชงกินบนรถได้ลูกกินได้นะคะไม่เขาไม่มีปัญหาเลยคือแบบเขาไม่เปิดกระจกด้วยมันหอมอ่อนๆนะมันหอมละมุนอ่อนๆอ่ะเหงื่อมาแล้วเหงื่อมาแล้วนะคะทุกคนเหงื่อมาแล้ว มัดผมก่อนมัดผมก่อน <laughs> ผมสวยไหมเราจะอวดผมด้วยคอลลาเจนนะคะเนี่ย ผมสวยไหมทุกคนแล้วทีนี้ เมื่อเรากินแล้วอะแล้วพอปุ้ยกินปุ๊บนะปุ้ยกินวันละเม็ดนะ1 เม็ดจริงๆนะคะกาแฟ1เอสพัทก็ โบต้าพี1ตอนเช้าเลยตอนเช้าเลยแล้วตอนเย็นกลับมา ออกกำลังกายเป็นคนที่บ้าออกกำลังกายมากเชื่อไหมว่าวัดเอวอะ ลดลงวันละครึ่งนิ้วจนมันอยู่ตัวที่22พอ22ปุ๊บเราเริ่มแบบเฮ้ยหุ่นเราโอเคเว้ยแต่น้ำหนักเราอะไม่ลดนะ54ยังไงก็54อย่างนั้น นะคะทุกคนน้ำหนักไม่ลดแต่หุ่นลดนะคะและทีนี้ด้วยความที่ เราคิดว่ามันอยู่ตัวแล้วเราก็ไม่ออกกำลังกายไม่ใช่ขี้เกียจนะเราก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะลูกพูดว่า แม่ทำไมแม่ไม่มีเวลาให้พี่เลยคือเรามาถึงปุ๊บใช่ไหมเราหาข้าวให้ลูกกินเตรียมชุดนอนให้ลูกแล้วเราก็เข้าห้องมาออกกำลังกายซึ่งบ้าออกกำลังกายมากตอนนั้นวันละครึ่งชั่วโมงวันละ1ชั่วโมงจนเอว22นะคะทุกคน จนพี่มาบอกว่าทำไมแม่ไม่มีเวลาให้ลูกทีนี้เราก็เลยแบบจริงเนาะเรามันเกินไปอ่ะเราไม่บริหารเวลาให้มันพอดีกับทางลูกกับทางออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะทีนี้เราก็เลยแบบว่า นู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เข้าที่ไงมันก็ไม่ได้เข้าที่ไงเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เจอน้ำหยดนะคะมันก็ไม่เข้าที่มันก็เริ่มแบบ
โนเข้าที่
มีความรู้สึกแต่หุ่นเหมือนเดิมนะเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนเราขาดอะไรไปอย่างเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนะทุกคน
ใช่
แต่เชื่อไหมว่าน้ำหนัก54เท่าเดิมไม่เพิ่มขึ้นเลยทั้งที่กินดุมากๆกินดุยังไงรู้ไหมลูกกิน
โอ้ my god
KFC เราก็ต้องไปกินกับเขาเราก็ต้องไปกินเป๊ปซี่กับเขา
ใช่
นะ
นั่นกินดุมาก
กินเค้กกินเบเกอรี่แล้วลูกสาวชอบกินเค้กชอบกินน้ำ ช็อกโกแลตปั่น
แล้วก็ชอบกินไม่หมด
อันนู้นปั่นอันนี้ปั่นแล้วกินไม่หมดอ่ะ
นั่น
แม่กินตามนะคะอย่างเมื่อวานไปกินเฟรนช์ฟรายมา
โอ้ my god
เมื่อวานไปกินเฟรนช์ฟรายมาทุกคนแล้วก็กินไม่หมดก็ใครก็แม่นะคะปีกไก่ทอดเป๊ปซี่อ่ะกินไม่หมดก็ใครก็แม่
ทอดทอดไก่ทอด
แม่เป็นไอ้นี่เลยนะคะ เป็นเทศบาลนะคะกวาดของลูกมา
เป็น เจ้ากิน
ใช่ค่ะ <laughs> กวาดของลูกมากินนะคะแม่เป็นเทศบาลมากนะคะไม่ว่าจะเป็นของเหลือเนี่ยข้าวลูกเหลือเดี๋ยวไปออกกำลังกายเสร็จก็ต้องไปกินของลูกเพราะอะไรเสียดายความเป็นแม่จะทิ้งก็เสียดายแล้วก็ต้องกินสวัสดีค่ะพี่อิ๋วสวัสดีพี่อิ๋วพี่อิ๋วจะเป็น
ใช่
CEO คนต่อไปมี CEO เปิ้ลนะคะมี CEO น้องเปิ้ล CEO พี่ฝน CEO พี่อิ๋ว CEO พี่พรพี่นางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ CEO หนูนา หนูนาขายเก่งมากนะคะน้องเปิ้ลวันนี้น้องเปิ้ลก็เก่งมากๆน้องเปิ้ลแบบสุดยอดนะคะ ชื่นชมเลยเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากพี่ยังได้ไม่เท่าเปิ้ลเลยเปิ้ลเก่งมากๆยอมรับเลยนะคะนับถือเลย เก่งมากจริงๆแล้วทีนี้ ก็เมาเรื่องลูกไปแล้วเนาะเมาเรื่องหุ่นไปแล้ว เมาเรื่องแม่ไปแล้ว ทีนี้สวัสดีค่ะพี่ ทีนี้จะมาเรื่องอะไรต่อเรื่องส้นเท้าที่เกิดกับตัวเองเลยนะส้นเท้าแตกละแหงละห่องละแหงเหมือนดินนาที่มันไม่โดนน้ำอ่ะ
แม่เปิดเพลง1 ชั่วโมงให้ฟัง
ขอบคุณค่ะนะคะแล้วทีเนี้ยมาเจอโปรตีนเจอกาแฟเอสพาสเจอ คอลลาเจนเจอน้ำหยดตอนนี้นะคะ ส้นเท้าที่แตกอะที่มันคอยเกี่ยวกางเกงคอยเกี่ยวกระโปรงเกี่ยวถุงเท้าเกี่ยวที่นอนเกี่ยวผ้าห่มอะไรเงี้ยตอนนี้เนียนเรียบแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันก็แค่มีรอยแตกๆอย่างที่เคยเป็นมาเมื่อก่อนอะมันแค่เป็นแค่รอยแตกเท่านั้นนะคะ
แล้วค่ะ YES
มันก็เป็นแค่รอยแตกเท้าของเรา แต่ว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะคือดีมากๆที่เห็นผลกับตัวเองเลยดีมากๆแล้วก็ เรื่อง ปวดท้องประจำเดือนเรื่องมีคนเขาเข้าไปถามของนายแพทย์เปี่ยมโชคเนาะว่า เรื่องประจำเดือนเนี่ย <laughs> ออกเลยพี่อิ๋วใส่ชุดออกกำลังกายมาไลฟ์สดเลยนะคะพี่อิ๋วจะมีลูกค้าเยอะขึ้นจริงๆนะคะ เนี่ยเปลี่ยนเรื่องแล้วใช่ไหมแล้วหนูก็ลืมแล้วเมื่อกี้หนูพูดอะไรไป เมื่อกี้พูดอะไรไปปะ
ไม่รู้แต่พี่จังไม่ได้ฟัง
ลืม เห็นไหมนึกไม่ออกแล้ว ว่า เรื่องอะไรนั่นแหละนะคะเรื่องส้นเท้าแตกใช่ไหมแล้วก็
ต้นเช้าแตก
ลืมนั่นแหละแล้วทีนี้ เรื่องตัวเองใช่ไหมเรื่องส้นเท้าแตกแล้วก็เป็นเรื่องอะไรกันแล้วก็เห็นไหมเนี่ยลืมความจำสั้นสมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกันนะคะเอางี้ เราจบการไลฟ์สดนะคะ 1:21 น.แล้วเราก็จะไปออกกำลังกายนะคะคุณแม่ลูกสองนะคะ ลูกชายลูกอาเด็กกินได้นะคะ กาแฟเอสพ c คอฟฟี่นะคะโบต้าพี ลูกชายกินได้ลูกชายกี่ขวบแล้วคะ ลูกชาย10 ขวบนะคะเพราะว่าโบต้าพีตัวนี้ทำมาจากอะไรเอ่ย
ถั่ว
ทำมาจากถั่วมีถั่วกี่ชนิด
ไม่รู้อะ
ไม่ได้แม่พูดนี่ไม่ได้ฟังเลยต้องให้ออกแกงออกแกงเขารู้นะว่าอันไหนแบบของจริงของปลอมเขาจะดูเลยนะว่าของปลอมมันมีตัว S ตัวจริงมีตัว E P อะไรเขาจำเขาจำออกค่ะใช่ใช่พี่ฝนออกยังคะนะคะซึ่งเด็กกินได้นะคะตัวนี้จะไปบำรุงสมองบำรุงผิวบำรุงฟันซึ่งกินไปกินมาฟันงอก3ซี่เลยนะคะอยู่ข้างใน1ซี่นะคะ <laughs> กินโบต้าพีแล้วฟันงอกมาอีกซี่หนึ่งนะคะตรงนี้ลูกชายอ้าปากโชว์ เห็นไหมทุกคนเห็นฟันที่3ไหมเห็นไหมโปรตีนดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะ จะมี นึกออกแล้วเรื่องประจำเดือน นึกออกแล้วพูดถึงเรื่องมีคนเข้าไปถามนายแพทย์ว่ากินโปรตีนมาประจำเดือนไม่มา ตัวปุ้ยเองเลยนะคะตัวปุ้ยเองเลยเพราะว่าปุ้ยโปรตีนไม่พอสำหรับร่างกายนะปุ้ยไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์จริงๆแม่ค้าที่วิไลรู้เลยว่าเวลาปุ้ยไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะปุ้ยจะเอาแค่เส้นกับผักกับน้ำปุ้ยไม่ชอบกินหมู
โปรตีน
ไม่ชอบกินไก่ เพราะว่าเรา ไม่ได้เป็นมังสวิรัติหรือเป็นเจหรืออะไรทั้งสิ้นนะ
มัสวิรัติ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราอะเห็นรถขนหมูขนไก่ผ่านหน้าบ้านน่ะออกเช้าแล้วตอนนี้กินมาม่าค่ะ เราอะเห็นรถขนหมูขนไก่ผ่านหน้าบ้านแล้วเราสงสารเราไม่กล้ากินน่ะ เราไม่กล้ากินเพราะว่าเราสงสารเขาเราก็ไปเห็นไหมร่างกายเลยขาดโปรตีนขาดสารอาหารไข่เราก็ไม่ค่อยกินเราชอบกินแค่ ข้าวกับผักอะไรอย่างเงี้ยอย่าง เนี้ย น้ำต้มปลาทูอ่ะเอ้ยต้มยำปลาทูใช่ไหมเราก็ แม่อะความเป็นแม่เนอะเราก็เอาเนื้อปลาให้ลูกแล้วกินข้าวกับน้ำอย่างเงี้ยมันก็อร่อยมันก็อิ่มเหมือนกันซึ่งไม่ได้ลดความอ้วนหรืออะไรเลยนะ เพราะว่าลูกเราเสียดายไงเราเสียดายน้ำอ่ะจะทิ้งเราก็เสียดาย พี่เพลงมันดังกว่าแม่ไหมอะพี่เบาเสียงเพลงให้แม่หน่อยลูกไปแอบเปิดเพลงดังไป นะคะ ด้วยความที่เสียดายทีเนี้ยตัวปุ้ยเองอ่ะก็จะโปรตีนไม่พอต่อวันสำหรับร่างกายไงเพราะปุ้ยไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ สงสารเรื่องของเรื่องคือสงสารเขาสงสารหมูสงสารไก่พี่เบาเสียงให้แม่หน่อย
กำลังเบา
ปิดไปเลยก็ได้ลูกนั่นแหละเอาปวดหูมากแล้วทีนี้ ประจำเดือนก็ไม่มา3เดือนนะคะกินครั้งแรกเลยโบต้าพีซองแรก3เดือนแรกประจำเดือนไม่มาแล้วก็เฮ้ยป๊าท้องเปล่าวะอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้ฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคนะเราก็ป๊าท้องไหมอะป๊าบอกเอ้ยท้องก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยท้องก็ดี <laughs> เราก็ไปซื้อที่ตรวจมาทุกเดือนเลย3เดือนซื้อที่ตรวจมาเดือนนี้อ่ะเดือนนี้ยังไม่มาซื้อที่ตรวจมาไม่ท้องไม่ท้องแล้วเราก็ไม่เครียดน่ะเราก็ไม่เข้าใจว่าเวลาเราเครียดเมนมันก็จะเลื่อนใช่ไหมเราก็ไม่เครียดนะทำไมเมนไม่มาเดือนที่2ตรวจอีกมันก็ไม่มาเดือนที่2ตรวจอีก มันก็ไม่ท้องแล้วเฮ้ยป๊าเมนมันก็ไม่มาทำไมมันท้องก็ไม่ท้องวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปปรึกษากับแม่ด้วยอะไรด้วยไงเนาะจนมาเจอนายแพทย์จนมาฟังนายแพทย์เดือนที่3นะคะหน้าใสมากใช่นี่ขนาดกล้องสดเนาะ ทีนี้ก็ไปเจอนายแพทย์พูดแล้วก็อ๋อ เราโปรตีนไม่พอต่อร่างกายนี่เองว่าเมนไม่มา 3 เดือน แล้วพอนายแพทย์พูดไม่กี่วันนะเมนมาเลย เพราะว่ามันครบ3 เดือนกว่าๆกินไปได้3 เดือนกว่าๆ3 เดือน10 กว่าวันอย่างเงี้ยเมนมาเราก็แบบแล้วมาแบบไม่รู้ตัวนะคะ มาแบบไม่ปวดหลัง ไม่ปวดท้องน้อย ไม่ปวด ขาไม่ล้าวหน้าขาเลย ซึ่งปกติเวลาเมนมาปุ้ยก็จะหงุดหงิดจะแบบ งอแงหงุดหงิดกับลูกกับสามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะปวดท้องปวดหลังอยากนอนอยากแล้วชอบให้ลูกมาเหยียบตรงเนี้ยเหยียบตรงเนี้ยเวลาเหยียบตรงเนี้ยเมนมันก็จะออกมันก็จะหายปวดหลังใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะตอนนี้
อยากแตะกันหนูดิ
เป็นเมนก็ออกกำลังกายได้นะคะทุกคนซึ่ง ปกติมากๆเลยเมนบางทีเมนมาไม่รู้ด้วยว่าเมนมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ร่างกายแข็งแรงจากโบต้าพีจริงๆแม่ปุ้ยก็บอกว่า แม่แข็งแรงขึ้นจากโบต้าพี แม่แบบแม่ถูกใจสิ่งนี้อ่ะแม่ปุ้ยถูกใจสิ่งนี้ เราบอกว่าเราจะวางตั้งแต่ทุ่ม 21นี่ทุ่ม 26ก็ยังไม่วางนะคะ ติดลมบนมากนะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ฝากท้ายนิดหนึ่งปล
พอรอ
พิกัดนัดรับนะคะวิทยาลัยการอาชีพอู่ทองบ้านใหม่ดอนคานะคะแล้วก็ อยู่มีตัวแทนอยู่ปากเกร็ดนะแล้วถ้าใครอยู่จังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยทักมาถามนะว่านัดรับได้ไหมปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยส่งถ้าใครอยู่จังหวัดเดี๋ยวปุ้ยส่งพี่ฝนไปได้พี่ฝนไปนัดส่งเลยนะคะทุกคนนะคะเราขวานนะคะนัดทักมานะว่าพี่ปุ้ย ไม่อยากเสียค่าส่งอ่ะ นัดรับได้ไหมเดี๋ยวหาตัวแทนให้นะคะทุกคนอย่าไปซื้อเองที่ไม่มีบัตรและถูกกว่านะอย่าไปซื้ออย่างนั้นนะคุณจะได้อะไรมาใส่ร่างกายก็ไม่รู้คุณอาจจะบวมขึ้นขี้เหร่ลงนะคะถ้าโบต้าพีของแท้ผอมลงสวยขึ้นเด็กขึ้นนะรวยๆค่ะรับพรจาก CEO นะคะสวัสดีค่ะไปออกกำลังกายแล้วไปบ้าพลังก่อนนะพลังมาแล้วเนี่ยเหงื่อ หัวเถิกรับทรัพย์มาก